สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ไม่คิดว่าจะกล้าพูด แฟนหนุ่มจิตดีพูดกลางรายการหลังเปิดตัวเป็นแฟนกัน เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับผู้ประกาศข่าวสาวอย่างคุณจิตดี ศรีดี ที่หลายคนคุ้นเคยกันในรายการทุบโต๊ะข่าว วันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจิตดีไม่ว่างแล้วนะครับ หัวใจเป็นสีชมพูแล้ว เมื่อวันที่ 23 มิถุนายนเพจซีทรูได้โพสต์ข้อความระบุว่า จิตดีมีแฟนแล้วค่ะ จากเพื่อนโรงเรียนเดียวกันแอบชอบมา 15 ปีกว่าจะมีวันนี้กอล์ฟแฟนหนุ่มของจิตดีเผยความรู้สึกผ่านรายการ Club Friday Show เรารู้สึกประทับใจเขาตั้งแต่เด็กๆก็คือ 15 ปีที่ผ่านมา เราจะนึกถึงตอนที่เราเรียนหนังสือด้วยกันตลอด และเวลาที่เราเห็นเขาในทีวี ผมจะเปลี่ยนช่องเพราะเราไม่อยากเจอ เพราะเดี๋ยวเราเจอเขาแล้วเราจะต้องจีบ จิตดียิ้มเขิน ซึ่ง 15 ปีที่รอคอยคุ้มค่าครับ คุ้มเหมือนฝันในวัยเด็กมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ติดอยู่ในใจเราตั้งแต่เด็กๆ แล้วเราก็ไม่คิดว่าจะจีบเขาเป็นแฟน แต่สุดท้ายเราก็ฝืนใจตัวเองไม่ได้ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ